ศึกเพชรยินดีบวกสิงห์มาวินครับที่สนามมวยเวทีราชดำเนินนะครับพฤหัสบดีที่ 4 พฤษภาคม 60 มาดู โยธิน เอฟ เอ กรุ๊ปพบกับเขี้ยวพยัคฆ์จิตเมืองนนท์ นี่ครับทางด้านของ โยธิน เอฟ เอ กรุ๊ปนักชกฟอร์มสดใสซาบซ่าเหลือเกินนะครับ เคยเจอกันมาแล้ว2ครั้งก่อนหน้านี้นะครับโยธินเอาชนะมาได้ทั้ง2ครั้งครับในรอบปีที่ผ่านมาเนี่ยครับ วันนี้ก็เลยต้องต่อน้ำหนักให้กับเขี้ยวพยัคฆ์2ปอนด์ครับ116กับ118กุหลาบขาวณนนทชัยนะครับถอดมงคลให้กับเขี้ยวพยัคฆ์เสียเรียมครับ ถอดมงคลให้กับโยธิน นักชกจากอุดรธานีนะครับส่วนทางด้านของเจ้าเขี้ยวพยัคฆ์นี้จากสมุทรปราการครับเป็นน้องชายแท้ๆของยอดมวย3พศครับ พันพยัคฆ์จิตเมืองนนท์ครับ พี่น้อง2พยัคฆ์ครับวันนี้โยธินเดินนะครับยก3ปล่อยตัวมาครับราคานี่เสมอเขี้ยวพยัคฆ์ วันนี้ได้เวท2ปอนด์นะครับ แข้งขวาครับตีเข่าขวาครับ พยายามจะจับตีนะครับโยธินครับแทงขวาไปก่อนเขี้ยวพยัคฆ์สลับแล้วแทงขวา ตีเข่าขวาครับทางด้านของโยธินครับลากมา ลากมา มาตีไม่ได้ครับเขี้ยวพยัคฆ์ตีเข่าขวาโต้ พยายามจับให้ดีครับจับให้ดีแล้วก็ต้องตีให้ได้ครับ เอาละครับถูกใจกองเชียร์ครับเชียร์ได้สะใจมากเดินเข้าหาครับ โยธิน สะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นมา 12-13 ไฟแล้วนะครับเป็นนักชกฟอร์มสดจากไร่จริงๆครับโยธิน เอฟ เอ กรุ๊ป แข้งขวาของเขี้ยวพยัคฆ์มีเหลี่ยมมาช่วยครับโยธิน สีเสื้อเดิมก็คือสแกทองรีสอร์ทนะครับ ตีเข่าขวาครับตั้งแขนไว้โอ้โหเสียบขวา ลูกฉาบฉวยนี่เขี้ยวพยัคฆ์ทำได้ดีนะครับเอาละครับคนละแข้ง โยธินเดินชนต่อครับเอาละครับหมัดมาแล้วแทงเข่าสวน กดแขนไว้ตีเข่าซ้ายครับโยธินครับ เอาแข้งขวาครับ แข้งขวาของ เสียบขวาไป ครับกรรมการแยกออกมาครับ กรรมการผู้ชี้ขาดนิพันธ์เอกจีรวัฒน์อินเอี่ยมนะครับแล้วก็หมดยกที่3พอดีครับ จะยิ่งแก้ยิ่งยุ่งหรือว่า ล้างตาได้สำเร็จนะครับเขี้ยวพยัคฆ์ยกที่ใส่ครับปล่อยตัวมานะครับเรื่องของตลาดหลักทรัพย์เขี้ยวพยัคฆ์ต่อ 11-8 นะครับ ได้ช่วงได้ยาวครับทางด้านของเขี้ยวพยัคฆ์ นะครับมีเหลี่ยมมาช่วยแล้วก็เติมด้วยแข้งขวาครับ โยธินฟันศอกครับ รูปร่างช่วงชกนี่โอ้ยทั้งเขี้ยวพยัคฆ์พันพยัคฆ์ต้องบอกว่าเกิดมาเพื่อเป็นยอดมวยจริงๆครับ รูปร่างผอมสูงชะลูดนะครับแต่ว่าเป็นแบบสูงชะลูดแบบที่แข็งแรงครับ ตีเข่าซ้ายครับโยธินครับ เนี่ยครับลูกล็อกตีนี่โยธินยังทำไม่ได้ครับเจอแข้งขวาของเขี้ยวพยัคฆ์เอาละครับศอกซ้ายไปก่อนถึงตัว แล้วตีได้ไม่ได้ครับเขี้ยวพยัคฆ์ยกบังตีเข่าซ้ายครับโยธินครับ เอาละครับเจอซ้ายโต้ ถีบขวาครับ ถีบขวานำครับ แข้งขวา ดักแทงขวาครับ เสียบเข่าซ้ายไปครับโยธินยังไม่มีจังหวะได้แทงแบบถนัดถนีนักนะครับเอาละครับลูกนี้เหวี่ยงล้มไปครับ ต้องเร่งครับโยธินครับ ยังไม่ค่อยเป็นชิ้นเป็นอันเท่าไหร่เอาตีเข่าซ้ายตีเข่าซ้ายครับโยธิน ตีเข่าขวาครับ ก็ชกกันมาทุกครั้งนี่ก็เป็นยกนี้แหละครับที่โยธินสปีดแซงครับ เอาชนะเขี้ยวพยัคฆ์ในยกนี้ครับ แต่ว่าวันนี้จะเหมือนวันนั้นหรือเปล่าครับนี่ครับตั้งแขนดันแล้วเติมด้วยแข้งขวาครับ วันนี้ นอกในนี้เตรียมตัวมาเนียบมากครับตีเข่าขวาครับสะบัดหลุดครับเขี้ยวพยัคฆ์โยธินเดินมาดักแทงเข่าขวาครับ กรรมการแยกออกมาครับพันเอกธีรวัฒน์ ดักแทงขวาครับ อุ้มมา แล้วยกครับยกง่ายครับ เดินลุยต่อครับโยธิน ไม่ง่ายครับไฟนี้ เนี่ยครับตีไม่ได้ครับ ปัญหาของโยธินคือจับตีไม่ได้ครับ แข้งขวาครับเขี้ยวพยัคฆ์ มีต่อยล่างสลับบน กรรมการแยกออกมาครับ เดินเข้าหาครับดูเขี้ยวพยัคฆ์นี่มั่นอกมั่นใจนะครับ แล้วก็หมดยก4ฮะ โยธินนี้ก็ยังออก action มั่นใจอยู่นะครับ แต่ว่าซีนมวยบนล็อกนี่ไม่เห็นด้วยนะครับ เขี้ยวพยัคฆ์ต่อ 25-1 ครับ โอ้โห เรื่องราคาต่อรองเป็นเรื่องสมมุติหรือเปล่า พยายามเด้งตีนะครับทางด้านของโยธินครับโอ้มันจับไม่ได้ตีไม่ค่อยถนัดครับ ยกบังไล่แขนดีมากนะครับแล้วก็ไม่ยอมให้ขึ้นคอด้วยครับเขี้ยวพยัคฆ์ก็วางแผนมาเนียบแหละครับเคยแพ้มาแล้ว2ครั้งก็คงจะวางแผนแก้เกมมาเป็นอย่างดีครับ ทีบอครับทางด้านของเขี้ยวพยัคฆ์ ต่อยไม่โดนอีกครับโยธินครับ โอ้วันนี้พยายามงัดศอก ตีเข่าขวาครับ โอ้พยายามทุกวิถีทางแล้วนะครับ ยิ่งชกยิ่งมั่นใจครับ อุ้ยศอกซ้ายครับแข้งขวาครับเขี้ยวพยัคฆ์เนี่ยครับโอ้พอเตะปุ๊บแกบิดสะโพกเลยครับ ดักแข้งขวา ศอกครับ โอ้โห เนียบเลยครับ นับถอยหลังแล้วครับ หมดยกสุดท้าย แตกด้วยนะครับทางด้านของเขี้ยวพยัคฆ์ กรรมการให้คะแนน3ท่านนะครับธงชัยกิจดำรงวินิตกุลชุมพลอินตยศวรศักดิ์ภักดีคำครับให้แดง49น้ำเงิน48เขี้ยวพยัคฆ์จิตเมืองนนท์นะครับล้างตาได้สำเร็จนะครับเอาชนะโยธิน FA กรุ๊ป